ในเมื่อกินไม่ได้นอนไม่หลับจะเป็นโรคประสาท นอกเหนือจากโรคประสาทแล้วกลายเป็นโรคมะเร็ง โรคมะเร็งแล้วกลายเป็นโรคที่แทรกซ้อน กลายเป็นหืดเป็นหอบไปกลายเป็นโรคลำไส้ไปเลยเครียดขึ้นสมองทำไมคือสมองลงลำไส้ต้องเป็นลำไส้ ลำไส้เสียเป็นโรคลำไส้ดีไม่ดีก็เป็นโรคมะเร็งแก้ไม่ได้ต้องตายทุกราย ถ้าอารมณ์ดีมีปัญญาโรคยังหายได้ สองคน พี่น้องเป็นโรคมะเร็ง อยู่ปริญญาโทจุฬา จะต่อปริญญาเอก หมอบอกมะเร็งขั้นสุดท้ายไม่รอด แต่ยังเดินต่อแตะได้ บอกคุณหนู หมอบอกว่าตายใช่ไหมจ๊ะ หลวงพ่อคะช่วยหนูด้วยเถอะ เอาละหนู ถ้าจะให้หลวงพ่อช่วยหนูต้องเชื่อหลวงพ่อนะ ตั้งใจเดินจงกรมตายให้ตายตายหลวงพ่อจะเผาให้วัดนี้ เผาฟรีนะ และเทศฟรีด้วย แล้วก็มาติกาฟรีแล้วมีญาติมาเลี้ยงฟรีอีก ทำไมฟรีฮะ โยมรู้ไหมทำไมฟรี ฟรีนี่มีคนชอบนะ ถ้าเก็บเงินมีใครชอบ เราเลี้ยงฟรีได้บุญมาก บุญอยู่ตรงนี้มีความสุข ได้มีโอกาสเลี้ยงเขาเมื่อกี้เลี้ยงแขก ไป 200-300 คนแล้ว ชื่นใจ ได้เลี้ยงเขาอิ่มหนำถึงเราหิวก็ไม่เป็นไรเนาะ เราหิวก็ไม่เป็นไรขอให้คนอื่นอิ่มเถอะ คนอื่นมีความสุขความใดเราจะมีความทุกข์ยังไงเล่า คนอื่นสุขแล้วก็สุขด้วย ไม่ใช่ไปเอาความสุขเข้ามาแล้วถีบเอาความทุกข์ไปให้เขาคงไม่ใช่ ไม่ใช่แน่นอน ท่านญาติโยมสาธุชนทั้งหลายเนี่ยอยู่ตรง หนูกลัวตายไหม กลัวตาย เอาละอย่ากลัว ตายให้มันตายไปเลย เดินจงกรม วาระสุดท้ายแล้วผมเผิมรั่วหล่นมาแล้ว ไม่ขึ้นเลย เป็นสาวจบปริญญาโท เอาละตายหลวงพ่อจะทำศพให้ พ่อแม่ก็เป็นห่วงลูกสาวบอกไม่ต้องห่วง ตายเดี๋ยวทำศพให้ อย่าไปคิดถึงเรื่องของใครคิดถึงเรื่องตัวเองเดินจงกรมตายมันตาย กำหนดตะพืชปวดท้องมาก มะเร็งวาระสุดท้ายเนี่ยไส้เน่าหมดแล้วหมอบอกกินหมดแล้วข้างใน ปวดหนอปวดหนอ พอนั่งได้เดินจงกรมอีกอย่ามานั่งยืนหนอ5 ครั้งปวดหนอปวดหนอ หลวงพ่อคะเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปปวดหายเลย พอปวดหายแล้ว เดินแข็งแรงขึ้น อยู่ต้องเป็นร่วม15 วัน เสร็จแล้วกลับไปซาวใหม่ ไปหมอฉายเสลไปเอ๊ะ มะเร็งหายไปหมดแล้วไปทำอะไรมาเหรอ ทานยาอะไรเหรอ ไม่ได้ทาน นั่งกรรมฐาน หมอเห็นด้วยหายเดี๋ยวนี้ทุกวันต่อปริญญาเอกทั้งคู่ ต่อปริญญาเอกแล้ว แต่ก็ไม่ใช่เสมอไปนะโยมนะไม่ใช่ทุกคน บางคนไม่เอาบอกให้ไม่เอาตามนี้ เขาก็ต้องตาย คนเราเนี่ยไม่ต้องกลัวตายนะ ตายให้มันตาย แต่หมายเหตุท้ายอย่าเพิ่งตายเดี๋ยวนี้ กลัวตายจริงแต่ ไม่กลัวตาย แต่ยังไม่อยากตายเดี๋ยวนี้ อยากอยู่กับลูกต่อไปอีก เนาะ เอาอย่างนั้นไหม ไม่เอาก็ไม่เป็นไร กลัวตายไหม กลัวไหม ไม่ต้องไปกลัว ตายให้มันตายใช่ เชื่อตามมาเถอะ คอยหายใจไว้แล้วกินข้าวไว้ มันจะตายไหม ตายไหม ก็หายใจได้แล้วไม่ตายหรอก ไม่กินข้าวแล้วไม่หายใจมันจะตายนี่ ใจเข้มแข็งฉลาดเสรีชนะใจตัวเองโรคหายแน่ แต่แล้วแต่ท่านทั้งหลาย อาตมาบอกกับท่านมาเนี่ยอาตมาเนี่ยคอหักทำไมไม่ตายนี่ หายใจสะดือได้ ถ้าใครอยากจะรู้ว่าหายใจสะดือได้ลองดูได้เดี๋ยวจะหาว่าอาตมาโกหกนะ ไปเลยไปที่ถนนให้รถทับคอให้หัก ดูที่หายใจไหม สะดือเนี่ยนึกถึงแม่ตลอด แม่อาตมาเพิ่งเผาไปมาเร็วๆเนี่ย101 ปี101 ปีเลยนะ อารมณ์ดีตลอดสวดพางมกาอ่านถือไม่ออก อารมณ์ดี พอ101 ปีแกก็ค่อยๆกำลังก็ถอยไป แล้วก็หมดลมไปโดยอัตภาพ คือหมดสภาพไปเองอายุ101 ปี คนที่มีอายุยืนเนี่ย จะอารมณ์ดีนะ ไม่มีโมโหใครอาตมาอยู่ก็โยมมันไม่เคยดูลูก ไม่เคยด่าลูกเลยนะ และไม่เคยไปทะเลาะกับใครนะแต่อาตมาจำได้มาจนอายุถึงเราเนี่ยถึง73 ปีแล้ว แม่ไม่เคยไปทะเลาะกับใคร บ้านเหนือบ้านใต้เขาจะด่าไงแกบอกลูกเลยอย่าไปสนใจกับเขา เขาด่าเราก็ช่างอย่าไปรับเอามานะ โยม ลูกเอ้ยทำงานของเราไป เขาด่าเรายังไงเราอย่าไปรับมา นี่ก็เป็นการเสียงหนอ เขาด่าเราอย่ารับตั้งสติไว้ที่หู เดี๋ยวความด่านั้นก็กลับไปหาเขาเอง เราอย่าไปรับคำด่ามาไว้ในจิตใจให้โง่ทำให้ใจไม่สบาย ทำให้กินไม่ได้นอนไม่หลับ เนี่ยคือกรรมฐานง่ายๆไม่ใช่ไปนั่งกรรมฐานบางที่กรุงเทพ ทางในห้องแอร์ แล้วให้ญาณที่6ขึ้นมาเลย เอาแค่นี้ว่าเห็นด้วยปัญญาได้ไหม ว่าคนนี้นิสัยเป็นยังไง ยืนหนอ5 ครั้งให้ได้ขอให้ทำอย่างนี้ เอาสุงอเอ้ยให้โยมเขาทำให้ได้นะ ยืนหนอ5 ครั้งหายใจยาวๆพองหนอยุบหนอหายใจให้ยาวไว้ คนให้ใจสั้นเนี่ย อารมณ์ร้อน และแก้ปัญหาอะไรไม่ได้ ทำอะไรหายใจยาวๆอย่าให้สั้น กำหนดให้ได้ คิดหนอตรงเนี้ย ถ้าเป็นลูกหลานกำลังเรียนหนังสือคิดไม่ออกกำหนดตรงนี้ให้ใจยาวๆ ปากให้มันลึกคิดออกเขียนเลยไม่เคยพลาด คิดนั่นออกมาเร็วด้วยและถูกต้องเลย และคิดนี่เอาไปใช้ได้ เอาไปใช้ได้เลย แต่ผู้ปฏิบัติกรรมฐานไม่ใช่หวังอย่าง หวังจะไปนะสวรรค์นิพพาน บางแห่งมาทำนี่แล้วไปวัดโน้นออกไปวัดโน้นไปได้ยาโน้นยานี่อะไร แต่แค่ระลึกชาติของชีวิตได้ไม่ทำไม่ได้ รู้กฎแห่งกรรมไหมอะไรมีฟ้าเหนือฟ้าเหนือกฎแห่งกรรมมีไหม ที่เราสร้างกรรมมาต้องใช้ทั้งนั้น ไม่ใช่ว่าเอาพระไปสวดตัดกรรม ตัดไม่ได้แล้วโยมถ้าตัดได้อาตมาจะตัดก็ตัดได้ ต้องใช้รีบใช้เลย เริ่มต้นโดยการตกเหว ที่แม่สอดที่ถีบคนแก่ลงแม่น้ำลพบุรีไป สมัยอาตมาเป็นเด็ก เป็นเวลาหลายสิบปีแล้ว เขาก็จะขึ้นจากแม่น้ำมาได้คลานขึ้นมาได้คนเมา คืนก็หวั่น เราก็ตกเหวไปขึ้นตะกายมาคืนก็หวั่นตอนเป็นพระ รถยังพังอยู่ในเหว ตอนที่ 2500 พ.ศ. 2500 เวรกรรมตามสนองตลอด ไม่มีอะไรที่ว่าจะไม่มีเวรกรรมตามสนอง อาตมาจึงบอกกับเจ้ากรรมในเวรเจ้าเวรในกรรมว่า ข้าพเจ้าคอหัก หักคอนกสติบอกเลยไอ้ปัญญาในตัวนี่สำคัญมาก สามารถจะรู้ว่าเราหักคอนกทีหลังจากศรีเมืองสิงห์ ตอนอยู่มัธยม3ยิงและหักนกคอบนกเป็ด ยิงไปร้อยๆเลย ดาวกระจาย5 นัดยิงที5 นัด นกหล่นไปร้อย ขณะที่มันบินขึ้นเป็นฝูงใหญ่ๆตกลงมาก็หักคอสนุกสนานเมื่อเป็นเด็ก เลยเราก็ต้องคอหักที่เราไปหักคอนกมา รับจ้างต้มเตาก็โดนไฟลวกน้ำร้อนลวก ชาวบ้านก็ยายไว้ ลักตังว่าไม่ได้เอา ชาวบ้านให้ฟ้าผ่าพาที่กุฏิเลย ผ้าจีวรไหม้หมดเลยมีเหลือ หูตึงไป6 เดือน กว่าจะได้ยิน แล้วก็ปวดแสบปวดร้อนเป็นเวลานาน1 ปี นี่แหละสาบาน ก็ยายไว้ กระทั่งที่รักกระตังยายเราคิดว่าเป็นของยาย คงเป็นของเราไม่ได้อะ ถึงจะเป็นสามีภรรยาแต่ภรรยายักยอกเงินสามีโดยไม่บอกเป็นบาป สามียักยอกเงินภรรยา ไม่บอกตรงไปตรงมาเป็นบาป จะได้เห็นบาปถ้าไปสร้างความดีจะเห็นเลย ว่าเราเคยลักตังสามี สามีเคยลักตังเรา ต้องได้รับอนุญาตทั้งนั้น ถ้าหากว่าโยมนะมีลูกผู้ชาย จะหนีมาบวชไม่ได้มีใครรับ ต้องได้รับอนุญาตจากบิดามารดาก่อน ถึงจะบวชให้ได้ หรือลูกชาย เป็นราชการก็ต้องลาราชการมาขออุปสมบท ลากิจแล้วมาบวชไม่ได้อุปชาโดนถอดนะ อุปชาโดนถอดเลย อุปชาโดนถอดยังไม่พอ ข้าราชการนั้นต้องโดนไล่ออก เพราะเอาคนหลวงลากคนหลวงมาบวช ไม่ได้ไม่ได้รับอนุญาตในการบวช ไม่ใช่ไม่ได้รับพระบรมราชานุญาต ฉันใดก็ฉันนั้นอาตมารักตางยายนึกว่าของยายก็ของเราไม่ใช่ ยายบอกว่าไม่มีใครเอาไป เธออย่านิสัยเสีย รับนะ ยายไม่ว่าอะไรแล้วเอาไปก็บอกเอาไป นิสัยแล้วมันเกเรกเสบอกไม่ได้ไปใจแข็ง เอาไม่ได้ไปสาบานได้ไหมได้ ให้ฟ้าผ่านะครับ สาบานเรารู้จักสาบาน เราไม่ได้บอกว่าตายนะฟ้าผ่าเฉยๆเลยก็ผ่าเฉยๆเนี่ยโอ้โหอย่าเชียวนะ ทรมานที่สุด สายเขียวเข้ามาสายแดงเข้ามาแฟบที่ตัวเราไหม้หมดเลยจีวร เหลือแต่ชุดวันเกิดเลยต้องรีบเข้ากุฏิเลยเห็นไหม นี่ชุงง้อรู้เรื่องไหม เหลือแต่ชุดวันเกิดเลย เนี่ยผ้าที่ไฟฟ้าผ่ายังอยู่เลย ไหม้ไปครึ่งเลยไหม ไม่ใช่มีขวานฟ้า ผ่าลงมาอย่างนี้ไม่ใช่ มีสายเขียวๆมันเข้ามาที่กุฏิ แป๊ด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 สายแดงเข้ามาโดนเราเลยแฟบ ควันเต็มกุฏิเลย แล้วโยมนั่งอยู่คุยโยม โยมไม่เป็นไรเลย ว่าเขาแม่นไหมผ่าแม่นไหมผ่าเราคนเดียว น่าจะโดนโยมมั่งก็ไม่โดนนะ ลุงง้อเคยฟ้าผ่าไหม อย่าเชียวนะ โอ้โหปวดแสบปวดร้อนเป็นปี หูตึงเลย พูดกันต้องเขียนหนังสือ เนี่ย เลยบางทีเนี่ย หลังจากหายดีแล้ว ก็นั่งกรรมฐานแผ่ให้เจ้ากรรมนายเวรบอกคุณยาย ต่อไปผมจะไม่โกหก ผมจะไม่ลักตังค์หรอกนะ ไหนๆยายก็ตายไปแล้วเนาะ มีสาบานมั้งไหมเนี่ย เคยสาบานมั้งไหม ไม่มีใช่ไหม ไม่มีดี ถ้าหน้าฝนมา อาตมาเสียงฟ้าคลื่นคลื่นคลื่น ต้องกระซิบบอกมีใครสบายไหม ถ้ามีอาตมาขอเจริญพรลาก่อน ลาก่อนเลย เข็ดเลย เดี๋ยวจะพาผิดตัวมาเอาเราเข้าสิ แต่ฟ้านี่คงไม่ผิดนะ หนีไปในโอ่งตามผ่าในโอ่ง จำไว้นะ มีฟ้าเหนือฟ้าเหนือกอดแห่งกรรมไม่มีต้องโดนฟ้าผ่า แต่จะสาบานเนี่ยสูงงเลย ต้องเข้าใจสาบานนะ ยายบอกให้ฟ้าผ่านะครับ แต่วงเล็บนึกในใจบอกไม่ตายนะ ฟ้าเอ๋ยอย่าผ่าเราตายนะ เราไม่ได้บอกว่าตายนะ ไม่ตายเลยไหม ใครบอกอยู่ใกล้ๆฟ้าผ่ามาต้องตายไม่จริง เอาเราคนเดียว กุฏิหลังเก่าไม่ใช่หลังนี้ ที่ตรงที่พาเสือนั้นไหม้หมดเลย แวบแวบ ควันอบ เหม็นดินปืนเหมือนคล้ายดินพลุ ใครบอกฟ้าผ่า มันมีขวานผ่าลงมาไม่จริงอ่ะ เหมือนอย่างไฟช็อต สีเขียวกับสีแดงมาชนกับที่หลัง แฟบหน้าตามืด หูหนวกเลยหูตึงเลย ไม่ยินเย็นอยู่ต้องปี ต้อง6 เดือน กว่าจะได้ยินทีละหูแย่เลย อันนั้นอ๋อเนี่ยเวรกรรมตามสนองเรา ไม่ต้องไปในชาติหน้าใช่เลย การเจริญกรรมฐานเป็นการใช้หนี้กรรมเก่า สร้างความดีใช้หนี้กรรมเก่าให้หมดไป ญาติโยมทั้งหลายเอ๋ยหนี้เงินหนี้ทองขยิมเข้ามา รู้จักใช้หมดแต่หนี้บุญคุณ ไม่มีทางหมด พระคุณของคนเนี่ยไม่มีหมดเลย อย่าลืมพระคุณคนนะ น้ำพระคุณอุ่นเกล้าทุกเช้าค่ำ รอด้วยน้ำเมตตาจะหาไหน เหมือนน้ำค้างเย็นหน้าจากน้ำพาไหลยังไม่เย็นล้ำเท่าน้ำพระคุณ น้ำพระคุณของพ่อแม่ไม่มีหมดนะ ของครูบาอาจารย์ที่สอนวิชาให้ก็ไม่มีหมด แต่หนี้สินที่เราขยืมเขา ใช้แล้วก็หมดไป แต่พระคุณอุ่นเกล้าทุกเช้าค่ำไม่มีหมด รอด้วยน้ำเมตตาจะหาไหนเหมือนน้ำค้างเย็นล่าน้ำพาไหลยังไม่เย็นล้ำเท่าน้ำพระคุณ น้ำพระคุณนี่สำคัญมาก อาตมาไม่เคยลืมบุญคุณใครเลยเราถึงเจริญ อาตมาให้อะไรใครจะไม่จดไม่จำ ให้อะไรไปลืมเลย ทำไมไม่จดเพราะเราไม่ต้องการหวังผลตอบแทนเลย ให้แล้วแล้วกันไปใช่ไหมสุงอ แต่ใครให้น้ำข้าพเจ้าถ้วยจะไม่ลืมบุญคุณ เราต้องสนองพระเดชพระคุณเขาในโอกาสข้างหน้าให้ถึงได้ ตอนอาตมาเป็นเด็ก เคยไปกินข้าวบ้านใครเขา แต่เขาเคยอุปการะอย่างไรจะไม่ลืมพระคุณเลย เรามาบวชเขามาวัดเลี้ยงเต็มที่เลย เราไปกินข้าวบ้านเขามาก่อนเขาก็มากินเรามั่งสิเนาะ เลี้ยงเต็มที่ เล่าให้ลูกสาวคุณหญิงสุเนศพงษ์พลเลื่อนพงษ์พล ฟังเมื่อ2 วันนี้เขาเป็นประธาน สมาคมนายกสมาคมสตรีไทยในพระบรมราชินีปถัมภ์ ที่ปรึกษาเขาก็คือท่านผู้หญิงเพ็ญศรีวัชโรไทย มาเราเลี้ยงอาหารไป เลยเล่าให้เขาฟังบอกว่าอาตมาไปเรียนช่างกล ที่บางขุนพรหม จะเลื่อนพงษ์พล ไม่ลืมพระคุณคุณแม่ของคุณ ผานิช เคยเลี้ยงข้าวเรา เมื่อเราเป็นเด็ก ไข่ต้มลูกปลาทูตัว แล้วก็มีหมู พะโล้ชิ้นหนึ่ง นานตั้งเป็นเด็ก เลยเราก็คอหักแล้วบอกว่าขอให้เรามาใช้หนี้มนุษย์ให้หมดไป อยู่มาไม่ช้า คุณสุเนศตอนนั้นยังไม่เป็นคุณหญิง มาที่วัดนี้ กับคุณหญิงแสงดาวสยามวาลาที่เป็นอิสลาม อาตมารู้จักกันดีแล้วบาทหลวงยอนอุริอานา บ้านโป่งตายไปแล้ว เลยมากับอธิบดีสมพรเทพสิทธาอำนวยอินทภูติ สภาสังคมสงเคราะห์แห่งประเทศไทยในพระบรมราชาแล้วก็คุณประภาสอวยชัย อาตมาก็ได้ข่าวเอ๊ะโยมชื่ออะไรนะเนี่ย ฉันชื่อ คุณทุเนศแล้วมาด้วย2 ปีเป็นคุณหญิง ทุเนศ พงศพล เป็นภรรยาจันเลื่อนนาวาเอกเลื่อนใช่ไหม พงศพลบอกใช่ เอาละดีแล้ววันนี้จะใช้หนี้ โยมจำอาตมาคงไม่ได้ แต่อาตมาไปเรียนช่างกลและเป็นคนขับมอเตอร์ไซค์ไต่ถัง คู่ก็ระบำตะลังมาที่วัดสะเกต นี่แหละคงขี่มอเตอร์ไซค์แล้ว เคยดูมอเตอร์ไซค์ไต่ถังไหม ในองค์นี้ขี่วัดสะเกตกลางเดือนที่2ตอนนั้นยังเป็นเด็กรุ่น คู่ก็ระบำตะลังเคยได้ยินระบำตะลังไหม ไม่ได้ยินก็แล้วไปครับเนาะ ทำไมต้องเลิก ไอ้เพื่อนขี่มอเตอร์ไซค์ คนบนถังปากถังนั่นเอาแบงส่งมา คว้าผิด พอคว้าผิดรถเสียหลักเลย โดดถังตายเลย คอหักตายเลยเราก็ถวายพระโคมลา ทำไมงั้นเราคงม่องเท่งคงไม่เจอโยมเนาะ คงตายไปอยู่ที่ไหนแล้วก็ไม่รู้ เป็นเวลานานมาก ตั้งแต่เป็นเด็ก เด็กรุ่นๆจะเล็กกระแส ตะหลังบอกไอ้หนู มึงได้กี่รอบแล้ว บอกยังไม่ได้สักรอบเลยลุง กู5 รอบเลยนะ มีคนดูเหรอนี่ยังไม่ทันจะดึกเลยยังทางหัวค่ำ กู5 รอบแล้วได้เงินเยอะ ขอดูหน่อยได้ไหม เลยก็เข้าไปดูระบำตะหลัง นึกว่าเล่นยังไงนึกว่าเล่นเรื่องประสังทองเนาะ แล้วก็คนดูนะไม่มีหนุ่มมีสาวเลยไม่มีเลย เนี่ยรุ่นโยมทั้งนั้นเลยหนุ่มๆอย่างเงี้ยรุ่นนี้ หนวดงอกนั่นเลยต้องขอโทษ เลยออกเลยพี่โทเลยลุงหลัง เนี่ยระบำลุงอย่างเงี้ยเหรอ ไอ้หลานนี่แหละระบำลุงอย่างเงี้ยได้เงินเยอะ ถุงว่าเคยดูไหม สิงคโปร์ไม่มีเหรอ ระบำมันนะ สิงคโปร์ไม่มีเนาะ มีแต่ประเทศไทย เดี๋ยวนี้มีหางเครื่องอ่ะ รู้จักหางเครื่องไหม นี่อยู่สิงคโปร์ไม่รู้ รู้จักหางเครื่องไหม ที่ตูดสายไปสายมาเอาตีนอะไรอย่างเงี้ย เคยเห็นไหม รู้จักโชนัทไหม ร้องค่าน้ำนมของแม่ วันแม่12 สิงหา สนามหลวง แหมมันเป็นฝรั่งแท้ค่าน้ำนมของแม่แค่ไหนแล้วน้ำตาไหลหยด ร้องแล้วผู้หญิงฝรั่ง ร้องเพลงวัฒนธรรมไทย นุ่งผ้าไหม คนไทยร้องเพลงอะไรรู้ไหม นี่มันนอกเรื่องแล้ว ร้องเพลงไทยค่าน้ำนมของเมียดีที่สุด อะไรจะดีค่านมเมียนมแม่จะดีได้อย่างไร เนาะ ใช่ไหม อันนี้เพลง ฝรั่งมันร้องไอโชว์อะไร โชนัทโชนัทอะไรเนี่ย โยมรู้จักไหม โอ้โหร้องแอวเก่งจัง <coughs> เขาลือกันนะ อาตมายังไม่ได้ไปดู ว่าจะหามาเล่นที่วัดเราทุกหน่อย เนาะ โชนัทกับแม่โชนิด ร้องเก่งทุกร้องด้นเก่งเลย คนไทยสู้ไม่ได้ คนไทยร้องค่าน้ำนมของเมียใช้ได้ แต่โชนัทร้องค่าน้ำนมของแม่ อะไรดีทีละหยดทีละหยาดเนี่ยน้ำนมแม่เนี่ย แหมซึ้งใจ ร้องแล้วน้ำตาไหลเลย ไม่ใช่เราน้ำตาไหลนะตัวเขาน้ำตาไหล เขาคิดถึงแม่เขา แต่เราไม่ทราบว่าแม่เขาเป็นคนไทยหรือเปล่า แต่ทำไมร้องเพลงเก่ง ได้ทุกอย่าง เพลงบางใบก็ร้องได้เพราะมาก แล้วก็เพลงแอวเพลงภาคอีสานหมอลำว่าได้สวย ถุงงอร้องเพลงมันได้ไหม ร้องได้อะไรมั้ง แต่ทุกคนเนี่ยร้องได้ทั้งนั้น ร้องได้ไหม ฮะ ร้องได้เพลงเดียวมั้ง ฮะ ร้องได้เพลงเดียว ร้องไห้ เนาะ ร้องไห้ร้องเป็นแต่ร้องเพลงร้อง อย่าไปร้องมาเลยเนาะ แต่ก็รู้ไหมใช่ว่าใช่บาแบกหามมีประโยชน์เหมือนกัน เราอายฝรั่ง ร้องเพลงได้เยอะหมด คานนมของแม่ แล้วก็คุณของบิดามารดาคุณครูบาอาจารย์ร้องได้เพราะมาก เป็นฝรั่งแท้ๆ และร้องชัดเจนนะ ร้องได้ชัดแล้วก็เสียงดีด้วย คนไทยแพ้ เราก็ไม่รู้ว่าเขามาฝึกได้ตรงไหนยังไง นี่กล่าวถึงว่าการเจริญพระกรรมฐาน มีประโยชน์ในชีวิตจิตประจำวันมากโยมกลับไปแล้วก็ตั้งใจทำเดินจงกรมเนี่ยมันมีประโยชน์5ประการ 1เป็นการ อดทนต่อการบำเพ็ญเพียร เดินทางไกล อดทนต่อการเดินทางไกลอดทนต่อการบำเพ็ญเพียร3ทำให้โรคภัยไข้เจ็บหาย ได้4ทำให้ อาหารที่รับทานไปย่อยได้ง่าย5สมาธิการเดินจงกรม ตั้งได้นานกว่านั่ง ต้องเดินก่อนแล้วค่อยนั่ง นั่งไปต่อไปได้ผลอย่างสมค่าปรารถนา ถ้าเรามีบุญอยู่ตรงนี้ตั้งสติปัญญาจะอธิษฐานแล้วก็ขึ้น ถ้าเราไม่มีอะไรเลยเนี่ยอธิษฐานจะขึ้นได้ยังไง อธิษฐานไม่ขึ้น อย่าไปปรารถนาให้มันสูงเอาแค่นั่งเจริญสติปัญญา มันปวดเมื่อยกับกำหนดปวดหนอปวดหนอเป็นการศึกษา เกิดขึ้นตั้งอยู่เดี๋ยวก็ดับไปจิตจะได้ไม่ภาวะผวัง จิตจะได้ไม่เป็นหลง จิตจะได้กลับมามันจะได้ไม่ปวด ไม่เมื่อย นะ ไม่ปวดไม่เมื่อย ถ้าบางคนเนี่ยมันปวดหัวเข่าปวดอะไรต่ออะไรบางทีอายุยังน้อยยังไม่มากนัก เราก็เพิ่มยาลงไปไอ้ตะไคร้ชงดีสุด อีกคนหนึ่งเราไม่รู้ว่าเขาเป็นเบาหวาน ไอ้หัวเข่าเนี่ยหมอบอกว่าเสื่อม ต่อไปคุณจะเดินไม่ได้ ต้องเจาะเอาน้ำออก แล้วก็ต่อไปเดินไม่ได้แน่นอนอายุเพิ่ง30ยังสาวอยู่ เราบอกว่านี่โยมเชื่ออาตมานะ กินน้ำตะไคร้ด้วยแล้วเดินจงกรมจะพืชหมอไม่ให้เดินไม่หนักกระดูกเสื่อมไม่เป็นไร ไม่ต้องไปกลัวตาย ทานน้ำตะไคร้ห้ามทานกาแฟ กาแฟก็กระดูกนี่มันแถลง แต่เขาเป็นเบาหวานเขาไม่ได้บอกว่าเขาเป็นเบาหวานอย่างแรง บางครั้งฟูบเป็นลมไปเลยต้องเอาน้ำตาลมาหยอดใส่ปากถึงจะค่อยฟื้น หนักเข้าเดินจงกรมแล้วนะ แล้วก็ต้มแล้วก็ชงตะไคร้ เลยพลอยเบาหวานหายไปด้วยเลย เบาหวานก็หายด้วย แล้วก็กระดูกก็หาย ที่ว่าตรงนี้ต้องไปผ่า ต้องใส่ไอ้อะไรพลาสติก เป็นลูกสะบ้าแทน หายเลย กลับแข็งขึ้นมาเดี๋ยวนี้ยังอยู่เมื่อวันซืนก็มาที่วัด5 ปีไปแล้ว อายุ35ได้ บอกว่าหลวงพ่อคะหนู กำลังแรงขึ้น และไม่ปวดไม่เมื่อยเลย ขับรถสบายมากตอนนี้ขับรถไม่ได้ ไอ้ตรงข้อนี่มันเสื่อม ลุกจากรถที จะเดินนี่ลำบากจะลุกทีจะนั่งทีลำบากมากเดี๋ยวนี้ลุกได้เลยสบาย นี่แหละเดินจงกรม แล้วก็ประกอบยานี่หน่อยคือตะไคร้ ชง เลยบอกว่าหนูไม่ทราบว่ามันแก้เบาหวานได้ เคยไปตรวจเบาหวานทุกสัปดาห์หรือ1 เดือน หมอบอกว่าเอ๊ะเบาหวานทำไมหายไป นี่อาตมาก็พูดมาพอสมควรแล้ว อุตส่าห์ตั้งใจนะ เจริญกรรมฐาน สวดมนต์เป็นนิจอธิษฐานจิตเป็นประจำอโหสิกรรมคุณก็แผ่เมตตา พอสบายอกสบายใจแล้วโยมก็ตั้งใจแผ่เมตตา จะให้ใคร เราก็บอกไปเลย ไม่จำเป็นต้องไปนั่งกรรมฐานหรือสวดมนต์ก่อนถ้าอารมณ์ดีนะ ใจสบายปลอดโปร่งแล้วเราก็อุทิศให้ได้ กำลังขับรถเนี่ยอารมณ์ดีๆจะแผ่ไปให้ลูกที่อเมริกา ลูกกำลังเรียนหนังสือก็ได้ผล ถ้าอารมณ์ไม่ดีอย่าไปแผ่แผ่ไม่ออกเสียเวลาเปล่า ทำไมจะแผ่ได้ต้องไปสวดมนต์ก่อนแล้วก็ภาวนาให้อารมณ์ดี กำหนดให้จิตดี มีปัญญา จะแผ่ให้ใครก็ได้ สวดมนต์เป็นอธิษฐานจิตเป็นประจำอธิษฐานจิตตัวนี้แปลว่าอย่าทิ้งงานและหน้าที่ ไม่ใช่อธิษฐานขอให้เป็นโน่นเป็นนี่ไม่ใช่ ถ้าเราดีแล้วมันก็เป็นได้เองโดยอัตโนมัติ อย่าทิ้ง หน้าที่การงานรับผิดชอบ อโหสิกรรมก่อนแล้วก็แผ่เมตตาอย่าโกรธใครไว้ในใจ อย่าผูกใจโกรธอิจฉาริษยาท่านผู้ใด แล้วเราก็แผ่เมตตาออกอโหสิกรรมก่อนไม่โกรธ โยมจะได้ผลสมคาดมาตรปรารถนาขออำนาจคุณศรีรัตนตรัยบุญกุศลทั้งหลาย โปรดประทานพรให้ญาติโยมผู้ปฏิบัติธรรมทุกท่านจงประสบแต่ความสุขสันต์นิรันดร ก็จงเจริญจตุพิธพรชัยสี่ประการ มีอายุขอยืนนานมโนผิวพรรณผ่องใสสุขขังก็ให้สุขภาพกายอนามัยทุกท่านโปรดด้วยใจดี โรคภัยไข้เจ็บมีก็โปรดหายสิ่งทั้งหลายที่คิดไว้ในบัดนี้จะคิดต่อไปโอกาสหน้าจงพลังงานเกิดความสำเร็จเผด็จผลสมเจตจำนงความมุ่งมา่ปรารถนาด้วยการทุกๆท่านณโอกาสบัดนี้เทอญ ขอเจริญพรทุกๆท่าน
คุกเข่าค่ะ